เรื่องราวของละคร
วันนี้เรื่องอะไร
ตะกี้เราเกริ่นว่าน้องพริกนี่เขาแม่นาคนะผีใช่ไหมเกี่ยวกับผีเผลอผีวันหลังแม่นาคเราก็จะทำเหมือนกันคราวนี้ก็มีผีถ้าผีเท่าที่เรารู้จักแล้วก็ชอบกันฮาฮาด้วยบุปผาราตรี
มือยาว ราตรีอ๋อที่จบไปแล้วนี่โหตาเลือดออกมาเป็นยวงเลย
โอ้โห วันนี้นะครับได้ทั้งมีผีทั้ง สืบสวนหลอกหลอน
โอ้โห ตายขนลุกนี่แค่พูดขนลุกแล้วนะ
ยิง เอา กี่เส้นกี่เส้น
สี่เส้น
เดี๋ยวมามากกว่านี้อีกเขาบุปผาราตรี
ของเราล่ะ
บุปผาราเมง คือไม่รู้กินกันทั้งวันเลยทีเดียวเป็นยังไงเอ้าเชิญเลย
บางคนคิดว่าอายุมากไม่ใช่หรอกหนักตุ้มหู เสียงอะไรกันเอะอะโวยวายพวกคะนี้ ไม่หลับไม่นอนกันไงวะเนี่ยหื ว้าย บ้า นี่แม่เอง เล่นไม่รู้เรื่องดูซะมั่งที่ว่าใครมา เล่นเป็นเด็กไม่ได้ นี่หลอกได้กี่คนแล้วล่ะ
แม่ สอง แม้แต่ดูสภาพแม่กับผีนี่ไม่แตกต่างกันเลยอะแม่
นี่ได้กี่คนน่ะ
สอง
ธรรมดาได้เยอะไหม
เยอะ
<coughs>
ถามอะไรเนี่ย
นี่ดีนะ หลอกทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ตำรวจก็ไม่กล้ามาใครใครก็ไม่กล้ามาอยู่ทำให้กิจการเราดีอ่ะ กระเทยหรือกระโถนเนี่ย
คุณคะ กี่โมงแล้วคะ อยากได้นาฬิกาไหมคะ
อ้าว นั่นก็หัวเราะค้างไปเลย
เฮ้ยจับพี่
บ้าแล้ว
อยากได้นาฬิกาไหมคะ
นี่บ้าโฆษณาใหญ่เลยตัวเนี้ย
ทำอะไรกันคะเนี่ย
เฮ้ย ติดต่อที่ลองติดต่อที่เขาสนใจเปล่า
ใช้ได้เลยนะแม่
มีอะไรคะ
อยากได้งานทำไหมจ๊ะ
ก็พอมีบ้าง
โอ้แสดงว่าอยากได้งานทำ
นึกแล้วเชียวมันเอาอะไรซ่อนไว้
แหมเหมือนหมูโดนน้ำร้อนเลยอ่ะ อุ้ยบุคลิกได้เลยนะเนี่ย
ได้เลยแม่น้องคะ
มีงานอะไรให้ทำเหรอ
เคยเห็นเขาเดินแบบหรือเปล่าล่ะ
อุ้ยตายนี่ชอบมากเลย
เอาแบบ เล่าร้อนเลยนะ
ก็เอาแบบนางแบบใช่ไหม
แล้วมีงานทั้งปีเลย
ใช่
จริงหรือเปล่า
เดินเป็นปะล่ะ
ก็พอได้นิดหน่อย
เอาแบบเล่าร้อนเลยนะ
เอาแบบเล่าร้อน
อ่ะขอแบบเล่าร้อน ทีนี้ เอาแบบเซ็กซี่ตอนที่หมุนตัวกลับมาเนี่ยจะยกแขนได้ไหม เพื่อมันวึ่มมาทางนี้เลย
ตายใครจะไปสะอาดสะอ้านเท่าคุณ
นะตอนมาถึงนี่เนี่ยอย่าไม่ต้องหมุนนะ
ไม่ต้องหมุน
ไม่ต้องมายกแขนแถวนี้เลย
ไม่ต้องยกนะ
ไม่ค่ะ
ใช่ได้เอาแบบเซ็กซี่อย่านี่อย่ายกสิเดี๋ยว
น่ารักน่ารักน่ารัก เอาแบบเซ็กซี่น่ารัก
แบบเซ็กซี่นะเอาแบบมองดูแล้วแบบ
เอาแบบใคร
ลูกเกดลูกเกด
ลูกเกดบังกะโลหัวหิน
ไปเล่นกับครอบครัวมึงเถอะ
ผิดคำไหนล่ะ
ก็มันมีบังกะโลลูกเกด
ลูกเกดอะไรมากระลงหัวหินอะไร
บังกะโลลูกเกด
ไปพักมา
อะไรนะ
บังกะโลลูกเกดแถวหัวหิน
ที่หัวหินนะเขามีชื่อลูกเกดบังกะโล
บังกะโลลูกเกด บังกะโลเขาดังจะตายมึงไม่เคยไปพักเหรอ
ลูกเกดไม่เอาแล้ว อ้ำอ้ำ
อ้ำพัชราภา
อ้ำสักคำหนึ่งลูก
กระโดดถีบได้ไหมเนี่ย
เออโคต
เผื่อด้วย
รมุกเลย อ้ำสักคำหนึ่งว่าคิดได้ไงวะ โอ้ยทางบ้านขำกันตายเลย
นี่รับหรือยังเนี่ย
นี่นะ
รับไหมแม่
ฉันว่ามานี่ดิมานี่ดิ ฉันว่านะ
ฮะ
เด็กคนนี้มันมีพรสวรรค์เข้าใจป่ะถ้าเด็กมันมีพรสวรรค์แล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีชื่อมีเสียงแล้วก็เดี๋ยวไปส่งให้เฮียยงเข้าใจป่ะ
ลักษณะแม่ก็ไม่มั่นใจตัวเอง
ถูกต้องแล้ว นี่ ฉันอยากจะบอกเธอว่า
นี่ขนาดปิดนะ
เธอไปทำงานชั่วโมงละ10,000เลย
ได้
เธอเนี่ยฉันพูดง่ายถูกใจฉันเหลือเกินเดี๋ยวฉันจะพาโอ้โห
10% นะ
ฉันจะพาเธอไป
ป้า
ฉันจะพาเธอไป
ป้าแม่
อ่ะงั้นเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน จะได้ดูเซ็กซี่นะเปลี่ยนกัน
ดี
นี่เขาเรียกบ๊อบเท
โอ๊ย
มันติดน้ำหู
เดี๋ยวเนี่ยโอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ติดน้ำหู โอ้โหไม่ได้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 
โอ้โห ไม่ได้แล้วงั้นก็ใส่พร้อมกันเลยก็ไม่เป็นไร
อะ
ใส่อย่างนี้แหละ
มันจะไปใส่ยังไง
แล้วจะเดินยังไงเล่า
มันจะไปยังไงโอ้โหมันหนักหูนี่
โอ้ ใส่สองชั้นเลยทั้งนั้น
ไม่ใช่รถไฟฟ้ามาสองชั้น
ไปเอาใส่ไปอย่างนี้แหละ
โอเคไป
ไปเลยไป
ไปแม่
ทำงานเอาใจเสียเขาดีๆล่ะ
ค่ะ เป็นเฮียไปพักที่ไหนคะ น่ารักจังเลย
เฮีย
อ้าว
สวัสดีค่ะเฮีย
เยี่ยมมาดีค่ะ
อ้าว หวัดดีหวัดดี
เด็กใหม่มา
เด็กใหม่มาเหรอ
จ้า
ฝน
อะไรนะ
อะไรล่ะ
ชื่ออะไรนะ
นี่ฝน
ฝนอะไร
ก็ชื่อเล่นชื่อน้องฝน
ชื่อจริง
ก็ฝนนี่แหละ มึงจะถามทำไมเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้กูก็นึกว่ามึงมีอะไรข้างในอีกกูนึกว่ามีมุกอะไรอีก
มันเด็ก ไม่มีอันนี้ชื่อ
ชื่อฝนชื่อน้ำฝนอันเนี้ย
น้ำฝน ลูกเห็บ
โอ้ของคู่กัน
ฝนกับเห็บใช่ไหม
จ้า
พอดีพาเด็กอีกคนหนึ่งมาฝากน้องนี่จริงน้องชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
อะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
แจ้งวัฒนะ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
อ่ะตั้งใจ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อแจ้ง
น้องแจ้งอ่ะน้องแจ้ง
ฝน
ค่ะ
วันนี้อย่าลืมออกเลนะ
ออกเรียกที่ไหนนะคะ
ฮะ ออกเลยคือ
ก็ออกทะเลหาปลา
ประมงเหรอ
แล้วนั่นน่ะ
หาปู
โอ้โห
โอ้โห ตายเหมือนถังขยะแห้งกับถังขยะเปียก
รู้ไหม นี่เขาไปอาบแดดมา
เหรอนี่อาบอะไร
อันนี้อาบน้ำคำ มันจะถามทำไมของมัน
ไอ้นี่ถามตลอด
ไปพักผ่อนกันนะจ๊ะ
โอ้ยรูปร่าง
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
เฮีย
เอาใจเฮียเขาหน่อยนะ
ชื่ออะไรครับ
แจ้งวัฒนะชื่อเล่นชื่อแจ้งเฮียชื่ออะไรคะ
รัตนาธิเบศร
เอาล่ะคุยกันตามสบายนะรัชดาขอกลับก่อนค่ะ ไปหนึ่งจ่ายเข้า
เดี๋ยวก่อนดูก่อนเขาทำอะไรกัน
โอ้ หิวโอ้ย
ไอ้นี่เล่นเหมือนเนี่ย
นี่ฉันไม่ใช่
หนูเหมือนเนอะ
รู้ไหมชอบ
ตั้งแต่เดินแล้ว
ไม่ใช่ปลาทูนะ
ว่าแล้วทำไมไปแถวสีลมบ่อยๆ
ชอบผู้หญิงเล่าร้อนมา
โอ้โห
ชอบแบบนี้มาสไตล์ซาดิสอ่ะ โอ้ย
โอ้ยชอบซาดิสด้วยเหรอ
ซาดิส
ชอบซาดิสก็ ชอบซาดิสก็ไม่บอก
ถ้าอยู่กับเฮียเนี่ยก็ต้องตามใจเฮียหน่อยนะ
เฮียจะใช้แส้ตีเหรอ
เป็นคนจีนนะเนี่ย
เอารู้ได้ไงอ่ะ
ไม่มีแซ่ ตาย ตายเลยเจอมุกนี้ไปตาย
เฮียเคียนสิ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเฮีย โอ้ยฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเฮีย
เฮ้ยอย่างนี้เฮียชอบเลยเนี่ยเฮ้ยถือว่าจัดเด็กมาถูกใจมากเลย
เฮียตีแรงๆเฮียโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยดูสิใครมาเคาะประตู
เฮีย
ดีมากเลย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดทำไมเนี่ย
เฮียเด็กเขาหยอก
โอ้ยชอบมากเลยเนี่ย
เฮีย โอ้ย
ชอบเฮียชอบอย่างเงี้ย
โอ้ยเฮีย แสบ อุ้ยตายเฮียนี่จังมีอารมณ์เร่าร้อนเฮียชอบผู้ชายแบบนี้นี่ชอบผู้ชายหน้ารกนะ
ไอ้น้อง เป็นมั้ยเนี่ย
ขอก่อนหน่อยซิ หอมทีหอมที
ไปพอแล้ว
เฮ้ย
อะไร
ไอ้นี่เล่นเสมือนเลยเนี่ย
จะบ้าเหรอ
เป็นจริงมั้ยเนี่ย
จะเอาจำไม่ได้เหรอสุราษฎร์อุ้ย
แหมมีเล่นปีโป้กันด้วย
ไปไหนแล้วเฮีย
เฮ้ยจะอะไรเนี่ย
ตายแล้วเป็น
ชอบอะรักนะ
โอ้ไม่เป็นว่ะ
จริงมั้ยเนี่ยเป็นจริงมั้ยเนี่ย
ยืนเฉยนะยืน
มันหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ยืนเฉยดิ
ดูดิ
ไอ้นี่
เป็นผู้ชายเซ็กซี่จริงๆเลย
ใช่แล้ว
เปิดไปเลยเปิดเลยว่าเป็นจริง
มีกลิ่น
เปิดไปเลยว่าเป็นจริง
เป็นไรอ่ะ
ชัดแล้ว
เป็นไรแล้วก็เนี่ยตุ้งติ้งเนี่ย
ใบ
มีหลักฐาน
การแสดงนี่การแสดง
เนี่ย
เป็นห่วงอะไรเนี่ย
ดู
สวิตารู้เปล่าสวิตา
ดูเลยพี่
ตลกซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณโหน่งชักจะมีอะไรแปลกๆโอ้โหแล้ววันนี้คุณหม่ำมีหลักฐานมาให้ดูด้วยครับ
อะไรไหนดูดิ
โอ้โห เท่งเอ้ยระวังตัวไง ระวังตัว
ไม่สงสัยหลายครั้งแล้วตั้งแต่มาแจกทองมาม่าแล้ว
นี่ดูนี่
ว้ายคุณผู้ชมครับโอ้ยสุดบรรยายครับภาพนี้ยังไงล่ะเนี่ย เถียงไม่ออกครับ
ภาพพจน์ ตลกซุปเปอร์สตาร์นี่หมดเลยแล้วเนี่ย
ไอแอบจิต
หมดเลย
หลังจากสงสัยกันมาหลายสัปดาห์ครับเพราะคุณโหน่งนั้นเล่นเหมือนจริงจนน่ากลัวคุณหม่ำก็เลยแอบไปถ่ายรูปเหล่านี้มา
ดูตรงนี้มันไม่เกี่ยวต้องดูสายตาเนี่ยทำไม
โอ้โหดูสายตาที่มองครับ
ไม่เอาแก้ตัวมั้ยเนี่ย อ้าว
ก็มีแค่นี้แหละเห็นแค่นี้แหละ
นี่ถือว่ายอมรับชัดเจน
ไม่ได้ยอมรับ
ถึงว่า
ไปทำไมเนี่ย
ถึงว่าต้องผ่าที่ดวงปีละ2 ครั้งไอ้เนี่ย
นี่เหรอ
ไปนั่งคุย
โอ้โห
โอ้รูปนี้หนักกว่าเดิมครับคุณผู้ชม
โอ้โหนั่นก้นหรืออะไรวะน่ะ นี่มัน นี่มันไล่อ้อยหรืออะไรวะเนี่ย
โอ้โหคือทางนี้ยังไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่คนนี้รู้สึกจะเปิดเผยมากเลยเนี่ย
ทำไมแล้วมีเมียมีลูก
บางหน้า
หยอกจอมกับน้องเขาเล่นกับน้องเขา
มีเมียบางหน้า
แสดงว่าไป
ภาพลับเฉพาะยังไม่หมดแค่นั้นครับดูรูปต่อไป
อาจจะเป็นที่เมียด้วยเมียอายุมากด้วยก็เลยเบี่ยงเบนได้
ใช่ แหม
อีกภาพหนึ่งโอ้โห
โอ้ย คุณหม่ำก็เลยวิเคราะห์ไปต่างๆนานาครับรูปมันฟ้องครับคุณผู้ชม
ใส่จีสติงด้วยโอ้ยพี่เซ็นนี่ไม่ได้แล้วดูนี่ โอ้
กล้าทำได้ไงวะเนี่ย ไอ้พวกชอบแก้ผ้าแก้ผ่อนมันทำได้นะ ทุเรศมากเลย อีกภาพหนึ่งโอ้โห
โอ้โหรูปนี้หนักที่สุดครับคุณผู้ชมเห็นกันจัดจะ
จูนด้วยโอ้ยแอบถ่ายด้วย
เห็นไหมแอบนี่ตั้งอ๋อนี่ทำขึ้นมาทำเซตขึ้นมา
นี่แสดงว่าแกล้งนี่เตรียมกันมา
แกล้งเตรียมกัน
ปัดโธผมเกือบเข้าใจคุณโหน่งผิดครับที่แท้รูปพวกนี้เตรียมกันมาครับคุณผู้ชมสบายใจได้คุณโหน่งไม่ได้เป็นครับ
ตอนที่ถ่ายนี่คือเตรียมหมด
เตรียมหมด
นี่มีตากล้องด้วย
เตรียม
การแสดง
แต่นี่ของจริง
อ้าว ยังมีอะไรของจริงอีกคุณมัม
แอบจิต
มี
ไม่มี
คุณตั๊กสงสัยครับมองตามไม่กระพริบเลยครับ
พี่เปิดเองดีกว่า
เปิดมาคุณปัญญาถึงกับเมินหน้า
กินข้าวไม่ลง
ท่าทางคงน่ากลัวไม่น้อยคุณโหน่งไปทำอะไรมาเนี่ย
ดูไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องให้คุณมยุราดูก่อนว่าดูได้เปล่า
นี่มันภาพอะไร
รบกวนคุณมยุราครับ ว้ายคุณมยุราถึงกับผวาครับ
มาเลยผมดูเอง
เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์
ดูอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
โอ้โห
คุณผู้ชมที่ขวัญอ่อนอย่าดูนะครับภาพนี้อาจจะสยองเกินไป
ภาพอะไรเนี่ย
ไอ้หน้าหนังสือ ทำไปได้ไงวะ
ถึงว่าที่บ้านทำไมเราก็แปลกใจ
คุณปัญญาพยายามช่วยเต็มที่ครับจะแก้ไขอย่างไร
ของจริงเลย
แม่เห็นแล้วหนักใจแทนครับ เอานะ โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นภาพลับครับโอ้ยตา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 ย ความลับเปิดเผยแล้วพ่อโหนงเอาไงกันเนี่ย
ทุเรศน่าดูเลยดูนี่มึงทำได้ไงเนี่ย ไอ้โอ้โหไอ้
มีถูหลังให้กันด้วย
มึงทำไปได้ยัง
ว้าย ชุดแรกเนี่ยเตรียมครับแต่ชุดนี้จะเป็นยังไงนี่ยังไม่รู้ครับ
ทางรายการไม่รับ
ตกลงเรื่องความลับของคุณโหน่งก็ยังเป็นปริศนาต่อไปว่าเบี่ยงเบนทางเพจหรือเปล่าว้าย
ทางรายการยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องกับภาพสุดท้ายตะกี้นี้ไม่เกี่ยวเลย แต่ว่าภาพ 4-5 ภาพมันเป็นการเตรียมกันถ่ายเล่นเพื่อเป็นมุกเฉยๆมีคิวสดมาได้